มาเลย วันนี้ผมจะผัดมาม่านะครับ การจะผัดมาม่ามันต้องมีใบกะเพราด้วยครับถ้าใส่ใบกะเพราเข้าไปเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ใบกะเพราก่อนเพื่อจะเอาไปผัดมาม่าครับ สีม่วงก่อนนะ
สีเขียวก็มี
ครับ เดี๋ยวสีเขียวอยู่นู่นเดี๋ยวเขาไปเก็บเดี๋ยวเราเก็บสีม่วงก่อนนี่ครับ เราเอาเฉพาะยอดมันอ่อนๆมันนะครับ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นแบบชื่นใจมากหอมหอมหอมมากเลยเห็นไหมใบกะเพราเห็นไหมเห็นไหม
ไหน
น่ากินไหม ไปผัดเผ็ดกันนะครับ ผัดมาม่าครับ นี่ครับใบกะเพราสีเขียวนะครับเราจะเก็บใบกะเพราสีเขียวด้วยนะเนี่ย นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปผัดมาม่านะครับนะใบกะเพราดูน่ากินไหมใบกะเพราโอ้โห โอ้โหดูครับดูเลย ไปผัดมาม่าครับผัดมาม่า นี่ครับ โอ้โหมีดอกมันด้วยนะใส่ดอกมันด้วยนะหน่อยเห็นไหม
มีดอกเลย
ตอนนี้เราได้เยอะนะครับทั้งใบกะเพราสีม่วงและสีเขียวนะได้เยอะแล้ว
ไม่นายจะ ต้มมาม่าให้เราหรือ
ไม่
นี่ครับตามมา เราจะไปผัดมาม่านะครับมาม่าวันนี้ นี่ครับนี่คือมาม่าจริงนะครับไม่ใช่ไวๆไม่ใช่ยำๆนะครับ นี่คือมาม่าจริงครับเนี่ยมาม่าแต่ครับมาม่าแต่เลยนะ ไม่ใช่ไวๆไม่ใช่ยำๆผัดมาม่า พร้อมใส่ใบกะเพรา อ้าวหล่นไปแล้วหนึ่งอันโอ้โหเสียดาย นี่ครับ เราผัดมาม่าครับสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือกระทะนะครับกระทะนี่อุปกรณ์สำคัญมากเลยนะ แทน อันนี้เขาเรียกอะไรนะเจ๊เขาเรียกอะไรเจ๊
ตะหลิว
เขาเรียกอะไรนะ
ตะหลิว
ตะหลิวนะ <laughs> นี่ครับกระทะกับตะหลิวครับ
โอ้ยเนี่ยพี่สวยกะ
เดี๋ยวนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ยังขาดไม่ได้ครับเวลาจะผัดมาม่าคือเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สนี่สำคัญมากเลยทีเดียวนะ สำคัญมากเลยนะ นี่เดี๋ยว เทน้ำลงไปก่อนนะครับต้มให้น้ำเดือดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นมาม่าใส่เข้าไปเนาะ ครับตอนนี้น้ำเดือดนะครับตอนนี้ครับ พอน้ำเดือดนี่เราก็จะเอาเส้นใส่ลงไปนะครับเนาะ2 ห่อนะครับ ทีเดียว2 ห่อเลยนี่ครับใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเข้าไป เราจะไม่ลีลาเยอะนะครับ ใส่กระเทียมเจียวเข้าไปก่อน ทีนี้น้ำเดือดแล้วเราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ พอน้ำแห้งปุ๊บเราก็ลวดผัดไปเลยครับนะเราไม่ต้องรอให้ <laughs> พอเราต้มจนน้ำแห้งแล้วเราก็ผัดไปเลยครับ นะ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับสบายๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับไม่ต้องลีลามาก ไม่ต้องลีลามากนะ ลีลาแบบเอาอย่างนี้เลย
ได้ลูก
นี่ครับใส่เครื่องปรุงไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้มจนมันแห้งแล้วเราก็ผัด เป็นการแบบต้มแล้วก็ผัดไปทีเดียวเลยไม่ต้องไปลวกเส้นให้เสียเวลาครับผม แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ นี่คือไฮไลท์ครับนี่คือไฮไลท์ กะเพราเข้าไปกะเพราต้องมีสีม่วงสีเขียวนะกะเพราสองสีเลย ล้างก่อนเพื่อความสะอาดนะครับ ต้องล้างเพราะว่ามันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรเกาะอยู่นะครับเพราะว่า มันอยู่กลางแจ้งเนาะบางทีมีฝุ่น มาเกาะเพราะฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาดก่อนที่เราใบกะเพราเรายังไม่ใส่นะครับเราจะรอให้น้ำแห้งก่อนนะแล้วก็ใส่เนาะ ผัดแล้วนะ เราจะต้มไปเรื่อยครับต้มสักกำนะครับสักบึดสักเมื่อครับให้น้ำมันแห้งก่อน เราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับพอน้ำแห้งแล้วก็เอาใบกะเพราใส่นะ ตอนนี้ครับตอนนี้น้ำจะแห้งแล้วครับใกล้จะแห้งแล้วครับนี่เราจะเอาใบกะเพราใส่เข้าไปนะครับ
ไม่เด็ดเป็นใบเหรอ
เอาใส่อย่างนี้เลยแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
โอ้
ไม่ต้องลีลามากครับผม ผักอื่นเราไม่มีนะครับเรามีแต่ใบกะเพรา ก็ไม่มีผักอื่นเนาะเราเอาใบกะเพราใส่อย่างนั้นเลยโอ้โหกลิ่นหอมมากเลย ไอ้ยา กลิ่นแบบเตะจมูกมากนะครับเนี่ย รสชาตินี่คงจะแบบสุดๆสุดๆสุดๆไปเลยครับ จากฝีมือเชฟชั้นหนึ่ง ฝีมืออันดับหนึ่งของโลกนะครับ ไอ้ยาดูหอมมากเลยกลิ่นหอมดูดิใบกะเพรานะครับ กลิ่นลอยเป็น3หมู่บ้านนะครับ กลิ่นผัดมาม่าที่นี่นะ เราใส่น้ำมันหอยสักหน่อยดีไหม นะ เดี๋ยวเอาน้ำมันหอยใส่สักนิดหนึ่งครับเพราะว่ามันจะได้หอมๆเนาะ มันจะได้มีรสชาติแบบหอมๆถึงจริงๆมันก็หอมแล้วแหละแต่ใส่น้ำมันหอยอีกหน่อยเพื่อมันจะได้หอมมากขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวไม่ใส่เยอะครับเสีย แต่พอประมาณนะครับนะ อันนี้คือเป็นสูตรผมเองนะครับสูตรคนอื่นจะเหมือนเป็นยังไงไม่รู้นะอันนี้สูตรผมนะ สูตรพ่อครัวหัวป่านะครับ พ่อครัวหัวป่านะ โอ้โหกลิ่นแบบ อลังการมากเลยนะ ดูกะเพราใบกะเพรามันเริ่ม เหี่ยวแล้ว กลิ่นอลังการมากเลยครับ น้ำแห้งแล้วครับตอนเนี้ยดูใบกะเพราก็สุกแล้ว กลิ่นเนี่ยมันมีกลิ่นใบกะเพราแล้วก็มีกลิ่น น้ำมันหอยผสมไปด้วยนะ โอ้โห หอมมากเลย เรียบร้อยแล้ว นี่ได้เวลาเทใส่จานแล้วครับ เทใส่จานเลย โอ้โห เสียงกระทะ ฟังเสียงกระทะนะครับนะโอ้โห ดูสิดูหน้าตาสิครับ หอมมากเลยนะ มาแล้วครับได้เวลาชิมแล้วครับผม ได้เวลาชิมฝีมือตัวเก่าแล้วครับฝีมือตัวเองนะ ดูที่ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ว้าว แค่กินก็โอ้โหยั่วยวนขนาดนี้แล้ว รสชาติจะขนาดไหนนะครับ ผัดมาม่ากะเพราผัดกะเพรามาม่า ไอ้ยะ ดูดิดูดิ น่ากินมากเลยนะ จะนั่งกินใกล้ๆก็อายครับ นั่งกินไกลๆดีกว่าให้ กินใกล้อายนะ
นั่งที่ไหนยืนอยู่เนี่ย
โอ้โห โคตรอร่อยเลยครับ อร่อยโคตรเลยอ่ะ ดูใบกะเพราสิใบกะเพรา อร่อยโคตรเลยครับ
ไปยัง กล้องไปเห็นยังอ่ะ
สุดยอดเลย
มิว
อร่อยมากเลย